ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่นะครับทุกคนเป็นแพ็คของ Player of the Week ครับทุกคนหรือว่าผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นะครับที่สื่อต่างประเทศนะครับทุกคนให้ข้อมูลการคาดการณ์มานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีข้อมูลข่าวสารยังไงกันบ้างนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็วันนี้ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีข้อมูลข่าวสารยังไงกันบ้างนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้ถ้าทุกคนเป็นการพูดถึงการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่นะครับเป็นแพ็คของ Player of the Week คนหรือว่าผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นะครับก็คือแพ็คปัจจุบันที่กำลังจะหมดอายุไปนะครับมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับนำทัพโดยฟิลโฟเดนดานิโลอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็กำลังจะหมดอายุไปแล้วนะครับและสำหรับแพ็คใหม่คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของ Pes Legend AA นะครับที่ให้ข้อมูลการคาดการณ์มานะครับสำหรับนักเตะ Player of the Week นะครับก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยคายกุนโดกันครับคนบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับนูโน่เมนเดสครับทุกคนมาโกสโยเรนเต้นะครับดูซานทราดิครับทุกคนอีคาดี้นะครับแล้วก็มีอลิซานโดทุกคนปาซาลิกทุกคนเลยก็อีกเยอะแยะมากมายตามนี้เลยนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับนักเตะที่น่าสนใจทุกคนค่าพลังวิตันคร่าวๆนะครับคนแรกก็คือมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับทุกคน คนที่ สอง เป็นโจฮาร์ดนะครับผู้รักษาประตูจากเซลติกครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบห้า เลยนะครับมาพร้อมกับไอเทม booster นะครับและต่อมาคนที่ สาม ก็คือปาสลิจากอาตาลันตาทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบหก เลยนะครับและคนต่อมานะทุกคนเป็นเอริกกาเซียจากคิโรนานะครับว่าตำแหน่งของแบ็คขวาทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบหก เลยนะครับต่อด้วยทางฝั่งของอีคาดี้นะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าจากกาลาตาซารายครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับและต่อมาคนเป็นอเล็กซานโดรจากยูเวนตุสนะครับตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี ครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับต่อด้วยทางฝั่งของมาโกสโยเรนเต้จากแอตเลติโกมาดริดครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยทีเดียวนะครับสำหรับมาโกสโยเรนเต้และต่อด้วยเนี่ยคนดูซานคาดิกจากเฟเนบาเซ่นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด ตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับ และต่อมาคือนูโน่เมเดสจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับตำแหน่งของแบ็กซ้ายครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับสำหรับนูโน่เมเดส ต่อด้วยบรูโน่เฟรนันเดสนะครับมาใน ตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยอิลคายกุนโดกันนะครับ มาพร้อมกับไอเทม booster เช่นกันนะครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เลยนะครับ และมีการคาดการณ์เพิ่มเติมมา สาม ตัวก็คือเจ้าหนูเฟอร์มินจาก เอฟ ซี บาร์เซโลนาทุกคนค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับแล้วก็มีลุคแมนนะครับจากอตาลันตาเช่นกันครับทุกคน ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับก็ปิดท้ายด้วยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับนี่ก็คือเป็นเพียงแค่การคาดการณ์เพิ่มเติมนะครับ ก็สมมุติว่าถ้ามันมาตามนี้จริงๆนะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างหรือว่าอยากให้คนไหนมาเพิ่มเติมกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับพวกนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับพวกไอเทมต่างๆนะครับทุกคนรวมไปถึงไอเทม change deal การเปิดแพ็คฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับก็รอรับของฟรีกันได้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.